ส่วนช่วงนี้นะคะจะพาไปดูภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีที่ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ โดยนายกรัฐมนตรีและคณะนะคะก็ได้ลงพื้นที่ไปยังจังหวัดภูเก็ต ตรวจเยี่ยมการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล สร้างความมั่นใจและความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยว วันนี้นะคะเมื่อเวลา 13:45 น.นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพร้อมคณะลงพื้นที่ติดตามการฝึกซ้อมแผนการบริหารจัดการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลจังหวัดภูเก็ตและชมนิทรรศการขั้นตอนการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลของหน่วยงานในพื้นที่โดยมีนายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับสำหรับการฝึกซ้อมแผนการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลมีการจำลองสถานการณ์ 3 เหตุการณ์ค่ะ โดยสถานการณ์ที่ 1 นักท่องเที่ยวฝ่าฝืนจุดห้ามเล่นน้ำหรือจุดธงแดงแล้วเกิดเหตุจมน้ำเจ้าหน้าที่ไลฟ์การ์ดจากเทศบาลเมืองป่าตองและองค์การบริหารส่วนตำบลเชิงทะเลทีมแพทย์เจ้าหน้าที่สาธารณสุขและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งให้ความช่วยเหลือทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นโดยใช้เวลาเพียง 5 นาทีส่วนสถานการณ์ที่ 2 ค่ะเกิดเหตุสภาพอากาศแปรปรวนทะเลมีคลื่นสูงเป็นเหตุให้เรือโดยสารชนกับเรือสปีดโบ๊ทมีผู้ได้รับบาดเจ็บและลอยคอในทะเลห่างจากฝั่งประมาณ 150 เมตรโดยมีการตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลและผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตในฐานะผู้อำนวยการจังหวัดได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยรวมทั้งลำเลียงผู้บาดเจ็บด้วยเฮลิคอปเตอร์ทัพเรือภาค 3 เรือกู้ภัยเพื่อนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลต่อไปค่ะ
ทั้งนี้นะคะการฝึกซ้อมแผนการบริหารจัดการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลจังหวัดภูเก็ตเป็นการยกระดับความเชื่อมั่นและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและนักท่องเที่ยวซึ่งเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการให้เมืองท่องเที่ยวเป็นเมืองปลอดภัยในระดับสากลและจะช่วยดึงเม็ดเงินจากการท่องเที่ยวได้เพิ่มมากขึ้นโดยนายกรัฐมนตรีได้กล่าวหลังจากชมสถานการณ์จำลองเหตุการณ์ว่าขอบคุณทีมงานทุกภาคส่วนที่ได้ร่วมกันจำลองสถานการณ์เกิดขึ้นซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแต่จังหวัดภูเก็ตเป็นจังหวัดที่ต้องพึ่งภาคการท่องเที่ยวจึงต้องมีการฝึกซ้อมเพื่อสร้างความมั่นใจพร้อมทั้งได้กล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่ได้ร่วมเสียสละในการฝึกซ้อมครั้งนี้ขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีได้ทักทายและพูดคุยกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เดินทางมาพักผ่อนที่หาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตโดยมีสีหน้ายิ้มแย้มอีกด้วยจากนั้นนายกรัฐมนตรีได้ตรวจเยี่ยมชายหาดป่าตองโดยเดินสังเกตการณ์ที่ป้อมบริการนักท่องเที่ยวป่าตองโดยสถานการณ์ที่ 3 มีคนร้ายเดินผ่านกล้องตรวจจับใบหน้าด้วยระบบ AI ในพื้นที่ซอยบางลา ป่าตองเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เร่งเข้าทำการตรวจค้นและจับกุมคนร้ายพร้อมอาวุธปืนและนายกรัฐมนตรีได้รับฟังรายงานสรุปผลการฝึกซ้อมทั้งหมดนะคะก่อนเดินทางกลับกรุงเทพมหานครขณะที่บรรยากาศที่บริเวณชายหาดป่าตองวันนี้นักท่องเที่ยวยังคงมาเล่นน้ำนอนอาบแดดและทำกิจกรรมบนชายหาดตามปกติและจากการได้พูดคุยกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติชาวโรมาเนียที่เดินทางมาเล่นน้ำบริเวณชายหาดเพื่อดูการฝึกซ้อมแผนช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำกล่าวว่ารู้สึกปลอดภัยจึงเลือกที่จะมาท่องเที่ยวที่นี่และการซักซ้อมแผนถือเป็นการยกระดับความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวที่มาเยือนจังหวัดภูเก็ตและสร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมามากยิ่งขึ้น
I feel pretty safe compared to other countries. What I saw, they have pretty good emergency here. So it's pretty okay.